สวัสดีครับ ผม Mind Imagine ครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่วงของ Mind Imagine News นะครับ เป็นการสรุปข่าวข่าวของข่าววงการ ไอ ที หรือว่าสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ จริงๆผมก็รู้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับว่า OnePlus เนี่ยเตรียมตัวที่จะเปิดตัว OnePlus Nord เวอร์ชันที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเล็กลงมาอีกนะครับ แต่ว่าพอเปิดตัวออกมาจริงๆนะครับ แล้วผมได้ดูสเปคของทั้งสองตัวแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะเหนื่อยทีเดียวนะครับ ถ้าต้องการที่จะลงมาสู้กับสมาร์ทโฟนในราคาระดับล่างขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามีทั้ง Realme มีทั้ง Poco แล้วก็มีทั้ง Xiaomi แล้วก็มีทั้ง Redmi ที่เขาแบบว่า ครองตลาดในสมาร์ทโฟนราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ในตอนท้ายคลิปด้วยว่าเขาจะไหวไหมนะครับกับ OnePlus Nord N สิบ 5G กับ OnePlus Nord N หนึ่งร้อย ไปดูสเปคคร่าวๆกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่น้องเล็กสุดเลยนะครับ ก็คือ OnePlus Nord N หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือว่าใครจะเรียกว่า N หนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า OnePlus เขาอ่านว่ายังไงนะครับ ขออนุญาตดูโพยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องของสเปคมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ความหนาของตัวเครื่องนะครับ แปดจุดสี่เก้า มิลนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมนะครับ ก็ไม่เบาแต่ก็ยังไม่หนักนะครับ เพราะว่าสมาร์ทโฟนทุกวันนี้บางแบรนด์บางรุ่นเนี่ยทะลุ สองร้อย กรัมเข้าไปแล้วนะครับ สีที่มีให้มาในรุ่นนี้นะครับ มีสีเดียวเลยก็คือ Midnight Frost นะครับ ก็จะเป็นสีออกคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งในตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะดู ให้ความรู้สึกที่พรีเมียมขึ้นนะครับ ในขณะที่เป็นสมาร์ทโฟนในระดับล่างเนาะ อันนี้คือล่างมากเลยนะครับ มาดูสเปคของหน้าจอกันครับ หน้าจอเป็น Panel ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ อัตราส่วนอยู่ที่ ยี่สิบต่อเก้า นะครับ ความหนาแน่นของเม็ดสีเนี่ย สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ เนาะ แล้วก็ รองรับขอบเขตสีนะครับ เอส อาร์ จี บี หน้าจอโค้ง สองจุดห้า ดี นะครับ แล้วก็ใช้กระจกเป็น Gorilla Glass สาม นะครับ มี Reading Mode สำหรับอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็มี Night Mode สำหรับใช้งานตอนกลางคืนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆ Dark Mode ของแบรนด์อื่นๆนะครับ มาดูในส่วนของ Performance กันบ้างครับ Based on Android นะครับ สิบ จากในกล่องเนาะนะครับ ยังไม่ใช่ สิบเอ็ด เนาะ แต่เชื่อว่า OnePlus เนี่ยอัปเดตเป็น สิบเอ็ด แน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนระดับล่างนะครับ ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส นะครับ ซี พี ยู นะครับ ใช้ Snapdragon สี่หกศูนย์ นะครับ จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ RAM เนี่ยให้มาที่ สี่ กิก นะครับ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ Storage นะครับ มีให้เลือกแค่ ความจุเดียวเลยคือ หกสิบสี่ กิก นะครับ เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะครับ และที่สำคัญคือนี่เป็นครั้งแรกของ OnePlus ที่ยอมให้สมาร์ทโฟนของตัวเองนะครับ รองรับ Micro เอส ดี card นะครับ สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ครับผม การปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกด้วย Fingerprint ที่อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ ไม่ได้อยู่ในหน้าจอหรือว่าไม่ได้อยู่ที่ขอบตัวเครื่องนะครับ อยู่ด้านหลังเหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นก่อนๆนะครับ แล้วก็รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ ใช้กล้องหน้าเนาะ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ให้มาแบบเต็มๆเลยคือ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็ เทคโนโลยีการชาร์จนะครับเป็นชาร์จเร็วแบบ สิบแปด วัตต์นะครับ เก้า โวลต์ สอง แอมป์เนาะ ในส่วนของกล้องนะครับให้มาทั้งหมด สาม ตัวเลยนะครับ กล้องหลังความละเอียดนะครับ สิบสาม เมกะพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสอง รองรับการสั่นแบบ อี ไอ เอส แล้วก็ให้เลนส์ macro มาให้นะครับ ที่ความละเอียด สอง เมกะพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็มี bokeh lens นะครับ ความละเอียด สอง เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ในส่วนของ bokeh lens นะครับ ผมเชื่อว่ามันก็คงจะเป็น depth lens ของแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็คือเป็นเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่เอาไว้กะระยะอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ ก็ ถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ที่ สามสิบ เฟรม per sec นะครับ ไม่ใช่ หกสิบ เนาะ แล้วก็ ถ่ายที่ความละเอียด เอช ดี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ สามสิบ เฟรม เช่นกันนะครับ มี Time Lapse นะครับ ที่ดีหน่อยที่ให้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ สามสิบ เฟรม นะครับ ถือว่าใช้งานได้เนาะ ในส่วนของฟีเจอร์กล้องนะครับ ก็จะมี Portrait Mode นะครับ Pro Mode เอช ดี อาร์ Panorama เอ ไอ Scene Detection นะครับ ก็เรียกได้ว่าให้มาค่อนข้างครบทีเดียวนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ให้มาที่ หนึ่ง ตัวนะครับ ความละเอียด แปด เมกะพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ แล้วก็รองรับความละเอียดสูงสุดของวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec นะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรม per sec เช่นกันนะครับ แล้วก็รองรับ Time Lapse ที่กล้องหน้าด้วยนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ รองรับทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์เลยนะครับ ส่วนนี้ไม่ได้ตัดออกไปนะครับ Bluetooth นะครับเป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็พอร์ตที่ให้มานะครับเป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็มียังมีช่องเสียบหูฟังนะครับแจ็ค สามจุดห้า มอมอ ให้อยู่นะครับ แล้วก็ซิมเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า SIM slot นะครับ แล้วก็ external memory card slot ผมผมคิดว่าน่าจะใส่ได้แค่ซิมเดียวนะครับ แล้วอีกช่องหนึ่งเนี่ยสำหรับใส่เมมโดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช่ dual slot ไม่ใช่ hybrid SIM แบบนั้นนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมี OnePlus Nord มาให้ หนึ่ง เครื่อง หัวชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ สาย Type C แล้วก็ Quick Guide นะครับ เป็นเมนูนะครับ แล้วก็มี เข็มจิ้มซิมมาให้ครับ โดยราคาทั้งหมดที่ผมพูดไปในเมื่อสักครู่นะครับ สเปคทั้งหมดนะครับของ OnePlus N หนึ่งร้อย เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ผมมองว่าก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่ให้สเปคประมาณนี้นะครับ แต่ว่าราคานี้คือราคายุโรปนะครับ ถ้าเป็นในเมืองไทยเนี่ยผมว่าถ้าสมมุติถ้าถ้า OnePlus จะเอาเข้ามาขายก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย หรือ ห้าพัน กว่าๆนะครับ คงไม่มีทางทะลุ หกพัน แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ OnePlus Nord N หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ OnePlus Nord N สิบ 5G กันเลยครับ ในส่วนของ OnePlus Nord N สิบ 5G นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีสเปคที่สูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เรียกได้ว่าพอที่จะสู้กับเจ้าตลาดได้บ้างนะครับ มาดูสเปคกันครับ ขนาดตัวเครื่องครับ ความหนา แปดจุดเก้าห้า มิลนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ แล้วสีเนี่ยจะเป็น Midnight Ice นะครับ จะให้สีที่เข้ม Deep ลึกกว่าตัว Midnight Frost เมื่อสักครู่นะครับ ก็เพิ่มความหรูหราเข้าไปนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับจะยังคงเป็น panel จอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ แต่ว่าเพิ่มความละเอียดขึ้นมาเป็น Full เอช ดี นะครับ แล้วก็อัตรา refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วนะครับ อันนี้ค่อนข้างดูดีทีเดียวนะครับ รวมถึงความหนาแน่นของเม็ดสีเนี่ย สี่ร้อยห้า พี พี ไอ นะครับ ซึ่งก็เริ่มที่จะค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้น หมายความว่าจอ ไอ พี เอส ตัวนี้ถึงจะเป็น แอล ซี ดี ก็จริงนะครับ แต่ว่าน่าจะให้สีสันของสีที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับ รองรับขอบเขตสีนะครับ เอส อาร์ จี บี หน้าจอโค้งแบบ สองจุดห้า ดี นะครับ ใช้กระจก Gorilla Glass สาม นะครับ มี Reading Mode แล้วก็ Night Mode เหมือนกับตัว N100 เลยนะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ based on Android สิบ จากในกล่องนะครับ แล้วก็เชื่อว่ายังไงก็ต้องเป็น สิบเอ็ด แน่นอนนะครับ ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส ของ OnePlus เนาะ ซี พี ยู นะครับเป็น Snapdragon หกเก้าศูนย์ นะครับ รองรับ ห้า จี นะครับ เอ็น สี่สิบเอ็ด แล้วก็ เอ็น ยี่สิบแปด ด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เรียกได้ว่ารองรับเครือข่าย ห้า จี ในไทยด้วยนะครับ อันนี้ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าพอมันรองรับเครือข่าย ห้า จี ในไทยเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ OnePlus อาจจะเอาตัว N10 5G เข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ ในส่วนของ RAM นะครับ อัพขึ้นมาเป็นหกกิกนะครับ แต่ว่ายังเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ อยู่นะครับ Storage นะครับ อัพขึ้นมาจาก หกสิบสี่ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แต่ว่าแต่ว่าก็ยังเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง อยู่เนาะ แล้วก็รองรับ micro เอส ดี card นะครับ สูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกกันเลยทีเดียวนะครับ รองรับการปลดล็อกด้วย Fingerprint ด้านหลังเครื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Face Unlock ด้วยกล้องหน้านะครับ แบตเตอรี่ครับลดลงไปจาก ห้าพัน นะครับ เหลือ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีชาร์จแบบ Warp Charge สามสิบ ที นะครับ เป็น ห้า โวลต์ หก แอมป์ ก็ สามสิบ วัตต์นะครับ ชาร์จเร็วๆกันไปเลยเนาะ ในส่วนของกล้องหลังครับ ตัวนี้ให้มาถึง สี่ ตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับ ในส่วนของกล้องหลักอยู่ที่ หกสิบสี่ เมกะพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ ค่อนข้างที่จะสว่างทีเดียว รองรับการสั่นแบบ อี ไอ เอส นะครับ ส่วนกล้อง Ultra Wide นะครับ ให้มาแค่ แปด เมกะพิกเซลนะครับ เสียดายมาก น่าจะให้มาสัก สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ สองจุดสองห้า นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะกินแสงนะ คิดว่าถ่ายในที่มืดน่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเลนส์มุมกว้างนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลยนะสำหรับ Ultra Wide นะครับ Macro Lens นะครับ ให้มาที่ สอง เมกะพิกเซล ไม่รู้จะให้มาทำไมนะครับ เอฟ สองจุดสี่ แล้วที่สำคัญนะครับ หนักกว่า Macro Lens นะครับ ให้ monochrome lens มาด้วยนะครับ เลนส์สำหรับถ่ายขาวดำโดยเฉพาะนะครับ และให้มาที่แค่ สอง เมกะพิกเซลเท่านั้นนะครับ เอฟ สองจุดสี่ เช่นกันนะครับ ตัวนี้ต้องมองเลยว่า ผมว่า ทำไม OnePlus เขาถึงยังไม่เข็ดกับการให้กล้อง macro ความละเอียดที่แบบน้อยๆ คุณภาพต่ำๆมานะครับ เพราะว่าใน OnePlus Nord เนี่ยหลายคนบ่นมากเลยว่ากล้อง macro เนี่ยมันแทบจะไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยนะครับ ใช้กล้องหลักถ่ายแล้ว crop เอาให้คุณภาพที่ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ จริงๆเลนส์ macro เนี่ยผมว่ามันตัดออกไปแล้วไป เอาเงินไปทบในส่วนอื่นน่าจะคุ้มกว่านะครับ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ ตัวนี้ให้มาที่ สี่ เค แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นแค่ สามสิบ เฟรมอยู่นะครับ แล้วก็แต่ว่า Full เอช ดี เนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยถ่ายได้ถึง หกสิบ เฟรม per sec เลยนะครับ แล้วก็มี Super Slow Motion นะครับที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec นะครับอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรม per sec ครับ มี Time Lapse นะครับแบบ สี่ เค สามสิบ เฟรมได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Full เอช ดี ได้นะครับ ในส่วนของฟีเจอร์นะครับ มี Ultra Shot เอช ดี อาร์ มี Nightscape นะครับ โหมดกลางคืนเนาะ มี Macro มี Portrait มี Pro Mode Panorama เอ ไอ Scene Detection และที่สำคัญคือถ่ายไฟล์ RAW ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบโยนไฟล์เข้าไปใน Lightroom หรือว่า Snapseed นะครับ ก็ใช้งานกันได้เต็มๆเลย ในส่วนของกล้องหน้าครับ ก็ยังมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ เป็น กล้องหน้าความละเอียด สิบหก เมกะพิกเซลนะครับ รองรับการสั่นแบบ อี ไอ เอส นะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ งานวิดีโอกล้องหน้านะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หกสิบ เฟรม per sec ตัวนี้ไม่กักนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ สี่ เค นะครับ แต่ว่าก็ได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ หกสิบ เฟรมไปนะครับ แล้วก็ถ่าย Time Lapse กล้องหน้าได้ด้วยนะครับ ในส่วนการเชื่อมต่อนะครับก็ Support Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Bluetooth ตัวนี้นะครับเป็น ห้าจุดหนึ่ง เนาะ ตัวก่อนตัว N ร้อย มันจะ ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วที่สำคัญคือมี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพอร์ตนะครับ ยู เอส บี Type C ยังมีช่องเสียบ สามจุดห้า มอมอ นะครับ รูหูฟังให้อยู่นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันครับ SIM slot นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นซิมเดียวและอีกช่องหนึ่งสำหรับ Micro เอส ดี card โดยเฉพาะนะครับอ้อและสิ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับตัว N ร้อย กับตัว N สิบ 5G นะครับ ทั้งคู่เป็น Dual Speaker นะครับ เป็นลำโพงคู่ทั้งข้างบนและข้างล่างเลยตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเนาะโดยราคานะครับของตัว N สิบ 5G นะครับ สเปคที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับ สนนราคายุโรปนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับกับสเปคที่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่ามันจะไหวไหมกับตลาดสมาร์ทโฟนในราคาเนี้ยทั้งสองตัวนะครับ หกพัน กับ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน เนี่ยในปี สองพันยี่สิบ และสเปคที่ได้วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์กันในส่วนของน้องเล็กก่อนเลยนะครับ N หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ N หนึ่งร้อย เนี่ยต้องบอกเลยว่าตลาดนี้เนี่ยไม่น่าเล่นเลยนะครับ ถ้าผมเป็น OnePlus Thailand นะครับ ผมจะปิดตายตัวนี้เลยนะครับ ไม่เอาเข้ามาขายในเมืองไทยเด็ดขาด เพราะว่าในราคา หกพัน บาทในโซนยุโรปเนี่ย ถ้า OnePlus จะเอาเข้ามาขายผมเชื่อว่านะครับ ยังไงก็ไม่มีทางต่ำไปกว่า สี่พันเก้าร้อย บาท ถ้าสมมุติว่าให้ maximum เลยเนี่ย OnePlus เลือกที่จะขาย สี่พันเก้าร้อย ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าโอกาสก็น้อยนะครับ ผมว่า OnePlus อาจอาจจะขายอยู่ที่ ห้าพัน กว่าด้วยซ้ำ ซึ่งตลาดนี้เนี่ย Redmi Note เก้า นะครับเขาครองตลาดอยู่รวมถึง Redmi Note แปด Pro นะครับทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีคนตามหามันอยู่นะครับ เพราะว่าสเปคที่ได้กับราคาในตอนนี้เนี่ยบางทีจัด flash sale เนี่ยผมเห็นบางร้านขายกันที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วสเปคมันดีกว่า <laughs> เจ้า OnePlus Nord N หนึ่งร้อย แบบเกือบทุกด้านเลยนะครับ เกือบทุกด้านนะไม่ใช่ทุกด้านนะเกือบทุกด้านเลย ดังนั้นเนี่ย ผมว่ามันสู้ลำบากนะครับ การจะเอา N หนึ่งร้อย เข้ามานะครับ ผมว่าล้มตัว N หนึ่งร้อย ไปได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของ OnePlus Nord N สิบ 5G กันบ้างนะครับ ว่าเขาจะต้องสู้กับตัวไหนบ้างในตลาดบ้านเรานะครับ ในราคายุโรปเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเอามาขายในบ้านเรานะครับ ผมให้เต็มที่เลยนะครับ ที่ไม่ควรเกินกว่านี้แล้วนะครับ คือ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าถ้าสมมุติว่า OnePlus Thailand ตั้งราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับ เขาต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่หนีไม่พ้นเลยนะครับ คือ Realme หก Pro กับ Realme เจ็ด Pro นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนั้นเนี่ยมีราคาที่ถูกกว่าด้วยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ แปดพัน กว่าบาท Realme หก Pro ก็ได้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันนะครับ ส่วน Realme เจ็ด Pro ถึงจะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่าเป็นจอ AMOLED นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับในเรทราคา เก้าพัน กว่าบาทในณเวลานี้นะครับ ก็คือ Mi Note สิบ Lite นะครับ Mi Note สิบ Lite เป็นสมาร์ทโฟนจอ AMOLED หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่ากล้องเขาเนี่ยสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะครับ สู้ไหวหรือเปล่า และตัวที่สำคัญที่สุดที่เพิ่งเปิดตัวไปได้หมาดๆเลยนะครับ Poco เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีสเปคที่เหนือกว่า N สิบ 5G อยู่เกือบทุกด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ Touch Sampling เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยนะครับ แล้วก็ Snapdragon เป็น เจ็ดสามสอง จี นะครับ Gorilla Glass ห้า นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ห้าพัน กว่ามิลลิแอมป์นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ คือสเปคเนี่ยเหนือกว่าหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเกือบหมดแล้วกัน ไม่ถึงกับหมดนะครับ แต่ว่า ราคาเขาเริ่มที่ หกพัน กว่าบาท ราคาเขาเริ่มที่ เจ็ดพัน กว่าบาท อืม ดังนั้น N สิบ 5G นะครับ OnePlus Thailand ถ้าคุณต้องการที่จะเกิดในตลาดนี้จริงๆนะครับ คุณกล้าหรือเปล่าที่จะตั้งราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อืม บอกเลยว่าถ้ามาเกิน เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ คือทะลุ แปดพัน เก้าพัน เข้าไปเนี่ย ยังไงก็ไม่ไหวนะครับ Poco เขามาเพื่อครองตลาดนี้จริงๆนะครับ ทีนี้ผมคิดว่า จริงๆแล้ว OnePlus พลาดตั้งแต่เลือกที่จะเปิดตัว N ร้อย กับ N สิบ 5G ใน ย่านราคานี้แล้วนะครับ คือ ตลาดนี้มันแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะลงมาสู้จริงๆเนี่ย คุณลงมาคลุกวงในแบบนี้ คุณก็มีแต่ตายกับตายนะครับ คุณดูราคาสิครับ Redmi Note แปด Pro สี่พัน กว่าบาท Redmi Note เก้า ห้าพัน กว่าบาท เก้า เอส หกพัน เจ็ดพัน เก้า Pro แปดพัน อย่างเงี้ย Realme หก Pro แปดพัน กว่าบาท Realme เจ็ด Pro แปดพัน กว่าบาท Mi Note สิบ Lite เก้าพัน กว่าบาทเงี้ย แล้วคุณมาขาย เก้าพัน กว่าบาท คุณเจอ Poco ตกไปอีก หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาท คุณสู้ไม่ไหวนะครับ ตลาดนี้ค่อนข้างดุเดือดนะครับ เป็นผมนะ OnePlus ผมจะกลับไปทำ Flagship Killer นะครับ ก็คือเอา OnePlus แปด ที เนี่ยมาลดสเปคในส่วนที่มีความจำเป็นน้อยลงเนี่ยออกไปบ้างนะครับ แล้วขายในราคาหมื่นปลายๆนะครับ สูงกว่า OnePlus Nord ตัวธรรมดา อยู่นิดนึงนะครับ สัก หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย หมื่นแปดพันเก้าร้อย หรือเต็มที่ก็ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ผมว่ามันน่าจะเกิดกว่านี้นะครับ อันนี้คือที่พูดเนี่ยคือพูดในฐานะ fanboy เลยนะครับเนี่ย เสื้อยังใส่ Never Settle เลยนะครับ สมาร์ทโฟนที่อยู่เนี่ยก็ OnePlus นะครับ ใช้มาเกือบ สาม ปีแล้วนะครับ ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ คุณก็เห็นแล้วว่าการที่คุณตั้งราคา OnePlus แปด ที แรงขนาดนั้นเนี่ย สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นเก้าพัน เกือบ สามหมื่น เนี่ย แฟนๆเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเบนหน้าหนีเลย ยิ่งในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ มันมันมันค่อนข้างที่จะหนักหนานะครับ ที่จะต้องควักเงินซื้อมือถือราคาเกือบ สามหมื่น นะครับ ในขณะที่ ศูนย์บริการก็ยังไม่ได้ครอบคลุมอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้ support service ลูกค้ามากขนาดนั้นนะครับ ที่เจ้าตลาดอย่างซัมซุงเนี่ยเขาตั้งราคาอย่างนั้นได้เพราะว่าเขามีศูนย์บริการเป็นร้อยเป็นพันแห่งทั่วประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ย ขอให้กลับไปทำการบ้านตรงนี้ดีๆนะครับ ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเกลียดนะครับ พูดเพราะรัก <laughs> รักมากด้วยนะครับ อยากที่จะให้ OnePlus เนี่ยกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตลาดสมาร์ทโฟนเมืองไทยนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับ OnePlus Nord N สิบ 5G กับ N หนึ่งร้อย ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการสรุปงานเปิดตัว OnePlus Nord N หนึ่งร้อย กับ N สิบ 5G นะครับ ก็จากเท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์ด้วยว่าความคิดเห็นเนี่ยตรงเห็นด้วยกับผมไหมสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับ ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงนะครับ หรือใครมองว่าตัวนี้เนี่ย work หรือไม่ work ยังไงก็มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ผมอ่านแล้วก็ตอบกลับด้วยตัวเองทุกคอมเมนต์เลยผมผมชอบมากเลยนะครับ เวลาที่มีคนมาคอมเมนต์แล้วเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารทางด้าน ไอ ที กันนะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบช่วงใหม่ของรายการนะครับ Mind Imagine News นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและสิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเลยนะครับนั่นคือการกด subscribe นะครับเพราะยอด sub จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้ได้เลยครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย